ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตโพสต์ อัปเดตคิวงานน้องไรอัลกาจบัณฑิตกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel โพสต์จาก เฟซบุ๊ก ไรอัลกาจบัณฑิต กล้าที่จะแข็งแรง ยอมโตไป เป็นไม้ใหญ่ ที่สง่างาม สวัสดีวันพุธสีเขียวครับ แฮชแท็ก ไรอัลกาจบัณฑิต ต่อด้วยโพสต์อัปเดตคิวงานจาก เฟซบุ๊ก ไรอัลกาจบัณฑิตกันเลยค่ะ อีกหนึ่งโพสต์จาก เฟซบุ๊ก ไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ เตรียมพบกับเกษียณสโมสร คอนเสิร์ตโชว์พิเศษ บทเพลงหวาน ย้อนวันวาน บรรยากาศที่คิดถึง วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชวนย้อนวันวานกับบรรยากาศที่คิดถึงไปกับท่วงทำนองเพลงลูกทุ่ง และน้ำเสียงอันไพเราะ โดยไรอัลกาจบัณฑิต แชมป์ สองร้อย สมัยไมค์หมดหนี้ เวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไป เข้าร่วมงานฟรีที่งาน Thailand Healthcare สองพันยี่สิบสาม เกษียณสโมสร สถานที่จัดงานในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะเป็นที่สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ชั้น ห้า สามย่านมิตรทาวน์ค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องกันเยอะๆนะคะ ใครที่อยู่ใกล้ค่ะ อย่าห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะคะ สำหรับงานในวันพรุ่งนี้ค่ะ เกษียณสโมสรนะคะ เวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไปงานนี้ก็ชมฟรีค่ะ และในงานนี้นะคะ นอกจากจะได้ฟังเสียงหวานๆของน้องไรอัลกาจบัณฑิตแล้วนะคะ ในวันที่ สามสิบ นะคะ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็จะมีโฉมฉายอรุณฉานนะคะ แล้วก็วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะคะ ก็จะเป็นน้องโตโต้ธนเดชนะคะ หรือโตโต้นั่นเอง วันที่ ยี่สิบเก้า ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องกันเยอะๆนะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ งานชมฟรีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก เฟซบุ๊ก ไรอัลกาจบัณฑิตไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ